สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะพามาทำปุ๋ยบำรุงพริกนะคะ ฟื้นฟูพริกทำเป็นประจำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ดีตลอดกาลนะคะ แล้วก็อันนี้พามาดูต้นพริกค่ะ ต้นพริกค่ะที่เล็กเพาะไว้นะคะ เพาะง่ายๆเลยใส่กระถางนี่ค่ะ กระบองเพชรนะคะ นี่ จะย้ายลงแปลงแล้วนะคะ ย้ายลงดินแล้ว เดี๋ยวพาดูก่อน อันนี้ข้างๆกันนะคะ เดี๋ยวมาบอกวิธี เป็นคุณนายตื่นสายค่ะทำให้เกิดดอกนะคะ เดี๋ยวติดตามไว้นะ มาบอกวิธีตอนนี้ยังไม่ออกดอกเยอะนะคะ ยังไม่ดก แล้วก็นี่เป็นจอกค่ะ จอกกุหลาบค่ะ แรกๆได้มานิดเดียว ตอนนี้ขยายสวยมากๆเลยค่ะ ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยไปอีกแบบนึง นี่ สวยมากเลยค่ะ แน่น แล้วก็ช่วยทำให้น้ำสะอาดนะคะ มาดูด้านนี้ อันนี้เป็นแหนแดงนะคะ แหนแดง บางกะละมังก็เพิ่งเก็บไปเนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งเก็บไปลงใหม่นะคะ เดี๋ยวก็สวย อันนี้ยังไม่ฉีดปุ๋ยแล้วก็น้ำส้มควันไม้นะคะ นี่จอกกุหลาบค่ะ สวยมากๆเลย เหมือนดอกกุหลาบค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ไว้เลี้ยงแบบปลาสวยงามก็ได้นะคะ ในตู้ปลาสวยๆเนาะช่วยทำให้น้ำใสสะอาด อันนี้ก็คือแหนนะคะ เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลย และนี่ค่ะ จะพามาทำปุ๋ยบำรุงพริกนะคะ พามาดูพริกก่อน อันนี้ย้ายออกมาจากกระถางนะคะ ประมาณ 3-4 วันทีนี้เราก็จะมาบำรุงก็คือเอาหญ้านะคะ เศษหญ้าเนี่ยเป็นปุ๋ยพืชสดอย่างดีเลยเอามาใส่นะคะ และวันนี้เราจะมาช่วยเร่งการย่อยสลายหญ้าให้เร็วขึ้นนะคะ มาดูว่าเล็กจะใส่อะไร เนี่ยค่ะ เห็นไหม พริกปกติแล้วหน้าฝนมันจะไม่สวย ก็เลยย้ายนะคะ ย้ายดินใหม่ แล้วก็อันไหนที่มันเหลืองๆก็เอาออก ใบไม้เหลืองนะคะ เอาออกค่ะ มันฟื้นฟูได้ค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็สวยแล้วค่ะ พริก เด็ดออกเลยค่ะ ใบใหญ่ๆเหลืองๆ อันนี้เป็นพริกขาวนะคะ เผ็ดมากเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราฟื้นฟูใหม่นี่โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาทำปุ๋ยบำรุงพริกกันนะคะ มาดูกันเลย สูตรนี้ใช้ได้ตลอดกาลค่ะ มีคนเอาไปทำเยอะนะคะ คือรีวิวมาให้ดูทางไลน์นะคะ ได้ผลดีมากเลย มาดูกันว่าใส่อะไรบ้าง อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ เมื่อเช้านี้เอง เก็บไว้นะคะ น้ำซาวข้าวดีมาก แร่ธาตุอาหารเยอะนะคะ บำรุงให้สวย และนี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวก เชื้อไม่เคยตายนะคะท่านผู้ชม ที่มันขึ้นสปอร์ขาวๆ อาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือ 1 ขนมจีน เส้นขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีน 2 คือข้าว ห้ามใส่น้ำตาล ถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บจะเหม็นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ตาย เพราะเชื้อไมคอร์ไรซาไม่ตายนะคะท่านผู้ชม แล้วไอ้ที่ขึ้นขาวๆอ่ะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะ เล็กเคยหมักข้าวนะคะ ข้าวเฉยๆนี่แหละ ข้าวสุกนะคะ คือเทน้ำลง แล้วทีนี้แบบว่าจุลินทรีย์ขาวๆนะคะ สปอร์ขาวๆอ่ะ ราขาวๆเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออาหารของจุลินทรีย์ แต่จุลินทรีย์จาวปลวก บางครั้งอาจจะไม่มีนะคะ พอทำแรกๆเวลาเราใส่ข้าวอ่ะ มันจะขาวสวย นานไปนะคะ มันจะยุบลงเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเวลาที่เรานำจุลินทรีย์จาวปลวกมาใช้คือ พวกเศษหญ้าอะไรย่อยไวมาก ดินดีมาก เป็นอาหารให้ไส้เดือนด้วยนะคะ ฉะนั้นอย่าเททิ้งนะคะท่านผู้ชมอย่าเททิ้ง สำหรับจุลินทรีย์จาวปลวกเนาะ ทีนี้เรามาทำปุ๋ยบำรุงพริกกันค่ะ เล็กก็จะมีถ้วยเล็กๆนะคะ เพื่อตัวนี้ขาดไม่ได้เลยไข่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ดิบนะคะ เดี๋ยว โอเค ทำตรงนี้นะคะ ตีไข่ก่อน อุ้ย พอดีเลย เปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะ มีแร่ธาตุแคลเซียม เราตีไข่ให้ละเอียดก่อน สำหรับใครที่กลัวมดนะคะ มดมาทำรังอยู่ใต้ดินน่ะ ก็ใช้น้ำส้มควันไม้รดนะคะ สัปดาห์หนึ่งสองครั้งค่ะ มดจะไม่ชอบนะคะ แม้กระทั่งแมวสัตว์อะไรไม่ชอบเลยนะคะ ตีไข่เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะ ปลาร้านะคะ ปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยคือมีคุณสมบัติแตกต่างกัน ปลาร้านี่เกิดจากการหมักปลานะคะ มันจะมีแคลเซียม มีโปรตีนนะคะ นี่ใส่ลงไปสองฝา ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แบบปรุงแล้ว หรือเป็นปลาร้าที่ยังไม่ปรุงได้หมดนะคะ แหล่งกำเนิดคือเกิดจากการเอาปลาไปหมักนะคะ เป็นปลาร้านะคะ ดีมากสูตรนี้นะคะ ฟื้นฟูพริกแล้วก็ทำให้พริกดก แตกยอดใหม่นะคะ ออกมา เมื่อแตกยอดใหม่ก็จะออกดอก ออกดอกออกมาแล้วก็จะเป็นเม็ดพริกให้เรานะคะ หลังจากที่เราผสมแล้วแบบนี้นะคะ ใส่อย่างนี้เลย บางคนก็เรียกแบบเล็กจะพิมพ์ไว้ว่าปุ๋ยด่วนจีนะคะท่านผู้ชม คือไม่ต้องหมักไข่ก็คือใช้ไข่ดิบนี่แหละ มีประโยชน์มากนะคะ ในไข่มีแร่ธาตุเยอะนะคะ นี่ได้ธาตุวิตามินเยอะ เนี่ย ในข้าวนะคะ 3 อย่างนี้ลงไป อันนี้คือเป็นปุ๋ยนะคะ ในการรดรอบโคนต้นพริกนะคะ รดลงไปเลยค่ะ สัก 3-4 ถ้วยนะคะ ดูค่ะ มันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ไข่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม พริกกำลังจะติดลูกนะคะ รดลงไปเลย พอแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรดอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไป โค้งมาทางนี้ มันเล็กกำลังสวยแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวต้องมาเอาหญ้าออกนะคะ อันนี้ก็ดอกสวยมากเลย ดอกอะไรนะสเลเต ออกดอกตลอดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขิงนะคะ ขิงบ้าน ใส่ส้มตำหอมมาก อันนี้ก็เพิ่งย้ายมานะคะ เป็นพริกในกระถาง เอามาลดเลยค่ะ เวลาย้ายพริกในกระถางนะคะ ก็คือให้ดินหุ้มอยู่นะ มันจะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ติดฟื้นฟูง่ายค่ะ ลงดิน ดินที่เราปรุงไว้นะคะ สวยมาก นี่ โอเค ทีนี้เล็กจะพาไปทำวิธีการเร่งการย่อยสลายของหญ้า หญ้าคือเป็นปุ๋ย คือปลูกแบบนี้งามค่ะ แบบเกษตรอินทรีย์เลย ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ว่าเรามีสัตว์เลี้ยงนะคะ <laughs> น้องเหมียว มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปลูกกินเองค่ะ โอเค วิธีการที่ช่วยย่อยนะคะ เร่งการย่อยสลายไวมาก อันนี้พระเอกอันดับหนึ่งคือจุลินทรีย์เจ้าปลวก เพราะว่าเวลาปลวกไปกินไม้กินแบบพวกเศษฟางอะไรก็ตามนะคะ แม้กระทั่งกล่องเนาะมันก็กินเนาะ คือย่อยไวมากนะคะ ใส่ลงไปเลยกะประมาณเลยนะคะ กะประมาณแต่ว่าอย่าเยอะเกินไป แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็หาไม้มาคนค่ะ สองปุ๋ย ใช้ย่อยเศษฟางเศษหญ้านะคะ อันนี้ล่าสุดก็จะเป็นรังนกนะคะร่วงลงมาแต่ไม่มีตัวไม่มีไข่แล้วเนี่ยค่ะ ทำเป็นปุ๋ยได้หมด เดี๋ยวนี้นะคะ ใบไม้ยังขายแล้วค่ะ ใบก้ามปูใบมะขามนะคะ ใบมะขามจะมีรสเปรี้ยวเอาไปกัดบอนสีให้สีสวย ใบไผ่นี่ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีมากนะคะ นี่ ลดลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเล็กจะเอามาปรุงดินตรงนี้นะคะ ปลูกพริกก็คือให้อยู่ได้หลายปี เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลย วิธีซีลจอปลวกมันก็จะมีแบบเศษข้าวเศษอะไรนะคะ มันก็จะอุดตันรูหน้าบัวนิดนึง <laughs> บางทีนะคะ ยอดเยิดพริกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเด็ดออก เนี่ยค่ะ พริกสีขาวเผ็ด กินกับแหนมค่ะ พวกแหนม พวกส้มไข่ปลานะคะ เราก็เด็ดออก ไม่ต้องห่วงนะคะ ยอดไหนไม่สวย เดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่ เพราะว่าเราบำรุงปุ๋ยดี แล้วก็สูตรการทำแบบนี้นะคะ ปุ๋ยด่วนจี๋ที่ใช้ดีตลอดกาลเนี่ย ก็อย่างน้อยนะคะ ให้รดคือเดือนหนึ่งอะ 3 ครั้งเนาะ ทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบเนี้ย เนี่ย มีไข่ มีอะไรอะ 3 ครั้งค่ะ พริกจะดกสวยฟื้นฟูขึ้นมาไวมากนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่เราทำ แล้วก็เน้นย้ำว่าให้ทำตามสูตรที่เล็กทำนะคะ อย่าเค็มเกินไป ถ้าเค็มเกินไปคือเคยทำแล้ว ถึงมาบอกได้ ตายค่ะ พริกจะเหี่ยวไปเลย นี่ ไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่บ้านปลูกต้นไม้กันค่ะ มีความสุข แล้วก็ปลูกแบบปลอดภัยนะคะ เอื้อต่อคนสิ่งแวดล้อมนะคะ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าลืมนำสูตรนี้ลองไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าดีมาก สำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ